สวัสดีค่ะ Good morning กับ b u r e Lifestyle Channel นะคะเจอกันตอนเช้าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะโอเคว่ามีอะไรนะคะมาดูว่าเราเตรียมอะไรไปมัางที่ลืมไม่ได้เลยคือห่อข้าวนะคะห่อข้าวค่ะตอนนี้เราถึงที่จะเราจะมาเที่ยวกันแล้วนะคะแต่เรามาเช้า ประมาณสามสินาทีนะคะเราก็จะรออยู่ในค่ะอยู่ในรถก่อนนะคะเราถึงจะออกไปกันนะคะที่จอดรถนะคะที่จอดรถก็ไม่กว้างนะคะตอนนี้เราก็เข้าคิวรอเล่นเครื่องเล่นกันนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงนะคะไปคราวนี้ไปพร้อมกัน4คนนะคะ โอ้แต่คิวละสองคนหลังจากที่เราเล่นแล้วเรามาพักดื่มอะไรที่รถนะคะอุปกรณ์เต็มหลังรถเลยอาหารเรา นี่ที่เราไปทำเมื่อตอนเช้านะคะ 哼哼哼。<laughs> 僕はこの辺で何か考えたこい。 O patrz, chcesz tak? coś tutaj do mnie Nie Zobacz Dlaczego? Nie zobacz. Nie, tutaj można To jest mały no, ludzi <suszę> może <suszę> może ja. nie, nie, tak to to, nie A, ty weź Tam mały tylko mało <laughs> oh. God.

A, was, to A To jest piękne <laughs> A to jest co? To... <laughs> to jest? To... <trybety. <trybety> <trybety> no, <trybety>

Come here Regan, sit. sit we push his bum. Sit, sit boy. Sit Sit. Sit. Boy. Sit. sit. sit boy. Tony. Okay. Oh. <laughs> oh, smile! Gosh, <laughs> so, uh, so high! What the water down. Yeah. looks alright. Well. No, it's too cold. really comfortable as well. Small Mills. You take your mouth off.